สวัสดีค่ะ วันนี้พยาบาลจะมาสาธิตวิธีการฉีดยา Ovidrel นะคะ ตัวยา Ovidrel นะคะจะทำให้ไข่สุกนะคะ ใช้สำหรับฉีดก่อนที่จะทำการฉีดน้ำเชื้อหรือ ไอ ยู ไอ หรือการเก็บไข่นะคะ การฉีด Ovidrel นี้นะคะ จะต้องเก็บยารักษายาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ห้ามใส่ช่อง freeze นะคะ ยาจะเสื่อมคุณภาพนะคะ การฉีด Ovidrel เนี่ยมีอุปกรณ์ดังนี้คือ หนึ่ง ปากกาฉีดนะคะ สอง มีหัวเข็มและ สาม สำลีแอลกอฮอล์นะคะ ตำแหน่งในการฉีดคือใต้บริเวณผิวหนังหน้าท้องนะคะ ใต้สะดือนะคะ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ วิธีการเตรียมการฉีดยานะคะ เนื่องจากเป็นยาสำเร็จรูปอยู่ในรูปแบบปากกาแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะถอดหัวปากกาออกมาได้เลยนะคะ ตัวยาจะเป็นใสๆอยู่ด้านในนะคะ เห็นขนาด สองร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเตรียมหัวเข็มขึ้นมานะคะ ใส่ในลักษณะตรงเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเสียบหัวเข็มแล้วให้หมุนนะคะ หมุนให้หัวเข็มนั้นฟิกกับตัวหลอดยานะคะ หัวเข็มนี้จะมีสองชั้น ถอดชั้นนอกออกจะเห็นหัวเข็มชั้นในนะคะ เวลากำหนดขนาดยานะคะ เราจะกำหนดขนาดนะคะ โดยดูตัวเลขในช่องสีดำนะคะ ให้หมุนขึ้นนะคะ ไปจนถึงเลข สองร้อยห้าสิบ นะคะ อ่า เห็นเลข สองร้อยห้าสิบ แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเตรียมการฉีดโดยการถอดหัวเข็มชั้นในออกนะคะ แล้วก็เอาสำลีแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดบริเวณที่ต้องการจะฉีดนะคะ เช็ดวนจากในออกมานอกนะคะ และรอทิ้งไว้จนแอลกอฮอล์แห้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะบีบตัว ผิวหนังบริเวณที่เราจะฉีดนะคะ และทำการฉีดปักเข็มยาเข้าไปในลักษณะ เก้าสิบ องศานะคะ เก้าสิบ องศานะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะจับ เข็มในลักษณะนี้นะคะ ให้เอาหัวแม่โป้งนะคะ จับบริเวณท้ายหลอดเพื่อกดยานะคะอ่าทีนี้พอเวลาเราจะฉีดปุ๊บเราก็กดยาเข้าไปนะคะ ยาจะรันตึ๊ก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 เข้ามานะคะ จนกระทั่งเลขนะคะ เหลือศูนย์นะคะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ หลังจากนั้นเราจะต้องนับ หนึ่งถึงห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อให้แน่ใจว่ายาได้เข้าไปแล้ว ถึงจะเอาเข็มออกได้นะคะ และเอาสำลีแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดบริเวณที่ฉีดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะสำหรับยาโต Ovidrel ค่ะ ท่านใดมีข้อสงสัยสอบถามมาได้เลยนะคะ ระวังหัวเข็มด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ